ให้ก่อนชาวบ้านชาวเมืองนะครับเดี๋ยวเขาจะหาว่า เราเอาหวยคนอื่นมาวิเคราะห์ครับ นะเพราะฉะนั้นคือเราต้องรีบให้ก่อน
สวัสดีครับหวยเด็ด789คลิปนี้อยู่กับผมเจแปน789ครับวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับชมแนวทางรัฐบาลเด็ดๆงวดวันที่16กรกฎาคม2564จากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้กันนะครับเราไปชมกันเลยดีกว่าว่าอาจารย์วชิรศักดิ์จะฟันเลขอะไรให้เราบ้าง
ผมฟันที่8กับ9อันนี้ผมให้ก่อนชาวบ้านชาวเมืองเขานะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 14หางครับทุกคน capture ครับ14หาง capture ครับ
จบกันไปแล้วนะครับกับแนวทางรัฐบาลเด็ดๆขอขอบคุณแนวทางดีๆจากอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ด้วยนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราหวยเด็ด789รวมข่าวเลขดังฟังชัดกระชับทุกข่าวหวยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่กับคลิปแนวทางรัฐบาลเด็ดๆแบบนี้ได้ในคลิปหน้าสวัสดีครับ